น็อกเอาท์นะครับถือว่าเป็นฟุตบอลที่เก่าแก่นะครับของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับก็ไม่มีที่วางสำหรับผู้แพ้นะครับแล้วแต่ละปีก็มีรายการล้มยั้งมามากมาย แต่ปีนี้ที่น่าตื่นเต้นคือว่าเป็นทีมในระดับไทยลีกนะครับเข้ามาถึง7ทีม แล้วก็เป็นทีมต้องบอกว่าอาจจะเป็นม้ามืดก็ได้ฮะขอนแก่นของที่2มาอีกทีมหนึ่งนะครับการประกบคู่ก็ถือว่า ต้องยอมรับว่าเร้าใจในหลายๆคู่นะครับแต่ถือว่าทีมที่ไม่ว่าถือว่าโชคดีโชคร้ายก็คือในส่วนของ ขอนแก่นนะครับที่ต้องเจอกับบุรีรัมย์ต้องถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งภาคอีสาน นอกนั้นราชบุรีก็จะไปเยือนอยุธยานะครับก็ถือว่าอยุธยานั้นจับฉลากทุกรอบนี่ก็เล่นในบ้านทุกรอบนะครับแล้วก็ทำผลงานที่ดีด้วยปีนี้ก็ต่างชาติก็ถือว่า ค่อนข้างดีด้วยนะฮะแต่ในส่วนราชบุรีนั้นต้องยอมรับว่าปีนี้ดีทั้งทีมเลย มีการจัดระบบที่ดีนะครับส่วน ลำพูนก็เปิดบ้านต้อนรับในส่วนของBU นะครับก็ต้องบอกเลยคู่นี้ก็สนุกสนุกในช่วงหลังๆ BU อาจจะฝืดนิดนึงนะครับในตรงข้ามลำพูนก็ฝืดพอกันแต่เอฟเอคัพนั้นก็ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้อยู่แล้วนะครับแล้วส่วนอีกคู่ของสิงห์เชียงรายนะครับเป็นการเปิดบ้านพบกับพีทีประจวบ ประจวบนั้นนอกบ้านไม่ค่อยดีอยู่แล้วสิงห์เชียงรายในบ้านก็ดีแต่บอลน็อกเอาท์นี่อะไรเกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นในรอบน็อกเอาท์ในรอบ8ทีมก็อยากจะเชิญชวนนะฮะแฟนฟุตบอลชาวไทยทั่วทั้งประเทศติดตามช้างเอฟเอคัพนะครับสนุกตื่นเต้นเร้าใจทุกปีครับ จริงๆก็สมาคมในตอนนี้นะครับที่เราประชุมกันก็มีการเตรียมทีมฟุตบอลหญิงในทีมชาติชุดใหญ่ แล้วก็ชุด 20 ปี ชุด 17 ปี แต่ทีมที่เราเน้นให้ความสำคัญมากคือชุด 20 ปี ที่จะไปคัดเลือกและชิงแชมป์โลกเพราะว่าชุด 20 ปีของฟุตบอลหญิงนั้นมีตัวทีมชาติฟุตบอลหญิงที่เล่นทีมชาติชุดใหญ่นั้นอยู่ 12-13 คน พอลงมาเล่นในรุ่น 20 ปีแล้วก็ถือว่ามีความหวังมากนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปชิงแชมป์ฟุตบอลโลกมากนอกเหนือจากนั้นแล้วก็ยังมี 17 ปีโครงการ FIFA Talent ID ของ 17 ปีในเรื่องของฟุตบอลหญิงนะครับปีนี้ก็จะมีจัด 2 รอบด้วยกันนะฮะเพราะว่าปีนี้มันจะเหลื่อมกันทางสมาคมก็ให้ความสำคัญอยู่แล้วส่วนทีมชาติชุดใหญ่นั้น FIFA Day นะครับก็จะมีฟุตบอลหญิงส่วนมากจะเป็นทัวร์นาเมนต์ในการอุ่นเครื่องก็เป็นการโชคดีที่จะให้น้องๆนะครับได้พัฒนาศักยภาพนะครับของตัวเองขึ้นมาโดยที่มีหลายๆคนเนี่ยอาจจะมาทดแทนในส่วนที่ น้องๆที่เคยเล่นทีมชาติชุดใหญ่แล้วจะต้องมาเล่น 20 ปีนะฮะเพราะว่า 20 ปีนั้นจะต้องไปชิงแชมป์โลกก็จะมีหลากหลายคนขึ้นมาทดแทนนะครับเราก็จะมามีฟุตบอลหญิงไทยลีกนะฮะต้องเปิดฤดูกาลแล้วนะครับก็ติดตามมาได้นะครับส่วนในประเด็นอื่นๆนะฮะที่น่าสนใจก็ติดตามดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทางสมาคมจะมีการประชุมสภากรรมการในเดือน กุมภาพันธ์วันจันทร์นะฮะหลังจากนั้นแล้วคงจะมีข่าว ความคืบหน้าของการพัฒนาฟุตบอลไทยต่อไปครับ
ถึงไอ้ชุดใหญ่นะครับ11 มีนานี่ครับ
วัน
เดือนมีนาเดือนมีนาครับ
อ๋อชุดใหญ่วันที่ 31 มีนานะฮะก็เป็นวันตัดเชือกสำหรับแอนโทนีฮัสสันนะแล้วตัดเชือกสำหรับผมด้วยนะครับถ้าแพ้ผมก็ไปนะชนะก็อยู่ต่อก็แค่นั้นเองฮะอย่างที่ผมบอกครับพูดเป็นนายรักษาสัจจะผมเป็นคนฟุตบอลฮะไม่ซับซ้อนนะครับครับฉะนั้นเข้ามาเพื่อต้องการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยนะครับ อะไรมันอาจจะบางทีมันอาจจะต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ตามใจหรอกนะฮะแต่มันมีขั้นตอนลำดับพอมาเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ยแล้วสมาคมก็มีงานมากมายเหลือเกินโดยเฉพาะทุกวันนี้ก็ทยอยผ่อนใช้หนี้มาทุกคนต้องจำไว้เลยนะครับว่าทางสมาคมเข้ามาชุดเนี้ย มีหนี้เดิมอยู่350ล้านแล้วท่านนายกสมาคมพยายามจะใช้หนี้มาโดยตลอดทุกวันนี้ก็พยายามผ่อนมานะครับแล้วพยายามจะหาหนทางเพื่อให้ฟุตบอลไทยมันเจริญก้าวหน้าก็ขอความกรุณาว่า ช้าๆหน่อยฮะแต่ได้พาเริ่มงามนะแต่เราไม่ได้ช้าในเรื่องของการพัฒนานะเพียงแต่ว่ามันมีลำดับความสำคัญขอความกรุณาอย่าเพิ่งอะไรว่างเลยเพราะเพิ่ง2 ปีนะฮะตอนนี้เราใช้หนี้ทยอยใช้หนี้ก็ใกล้ผมว่าไม่ทราบว่าใกล้หมดหรือยังนะฮะเดี๋ยวคงจะมีการแถลงกันแต่ในส่วนของพัฒนาฟุตบอลต่อไปเนี่ยยังไงสมาคมต้องพัฒนาอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะผมในวงการฟุตบอลเนี่ยก็ต้องการพัฒนาและรู้ขั้นตอนอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดังใจนะฮะแต่ก็อยากจะทำให้ไม่ดังใจนะฮะอันนั้นต้องขอรอนิดนึงนะครับผมว่าทิศทางน่าจะดีอยู่แล้วนะครับ
ก็คือเป้าหมายคืออยากให้ฟุตบอลไทยพัฒนาดียิ่งขึ้น
คือเข้ามาก็ต้องการทุกอย่างทุกคนต้องการพัฒนาฟุตบอลไทยอยู่แล้วนะครับแต่ทุกคนอาจจะใจร้อนนะครับก็ต้องเราในฐานะที่เป็นหน่วยงานในส่วนของสมาคมและผมเป็นสภากรรมการก็ต้องน้อมรับนะฮะเราเป็นที่คนสาธารณะมีอะไรติเพื่อติได้หมดนะฮะเราก็กลับมาเป็นข้อมูลเพื่อมาพัฒนานะครับแต่ขออย่างเดียวนะฮะอย่าด่ากันเยอะนะฮะบางทีมันทำลายจิตใจนะฮะเราคนทำงานนะครับมาเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยแล้วพัฒนาไปด้วยกันดีกว่านะครับกราบขอบพระคุณนะครับ
ผมครับพี่